ดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาที่ร้านลาบเปิดใหม่นะครับ ที่ลพบุรีนะครับ ซึ่งเป็นกุ๊กเก่านะครับของโรงแรมนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดยังไงนะครับจะเปิดวันไหนนะครับ อยู่ในช่วงเตรียมร้านอยู่ เดี๋ยวไปพบกับเจ้าของเลยครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยว ได้ข่าวว่าจะเปิดวันไหนนะ
วันพฤหัสที่12ครับเดือนธันวา
วันพฤหัสที่ 12 ธันวา
ครับ ครับ
2567 นี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ
ครับ ตอนนี้ก็เตรียม ทำร้านเนี่ยใกล้จะเสร็จแล้วประมาณ 90%
ก็ร้านอยู่ตรงไหนนะของตัวลพบุรี
อยู่อำเภอเมืองครับตรง เส้นเอราวัณครับหน้ากรมรบพิเศษที่3ครับ
ครับก็เมื่อกี้ที่
ไปจะไปเห็นเขาเอราวัณครับ
ตากล้องนะครับ เขา
บรรยากาศดีครับ
บรรยากาศดีมากเลย
ลมเย็นครับ
ลมเย็นติดเขาลมเย็นนะครับ
ครับ ก็เป็นร้านลาบ แล้วก็อาหารไทย นะครับ
ก็หน้า
กรมรบพิเศษที่3
กรมรบพิเศษที่3นะครับ หรือว่าใครจำไม่ได้ก็ทางเข้าน้ำจันนะครับ
ครับ
ตรงนี้ค่ายทหารเยอะๆนะครับ ใครมาลพบุรีนะครับ
ที่ร้านก็ตอนนี้ก็ร้านลาบบ้านผู้พัน
ร้านลาบบ้านผู้พันนะครับ
บ้านผู้พันครับ ก็รับราชการอยู่นะครับแต่ก็
อาชีพเสริมไปด้วย
ที่ผมตอนคืนตอนเย็นมาทำ
โอเคครับใช้เวลา
ก็ตอนนี้
ก็ นอกเวลาราชการทำอาชีพเสริมนะครับก็เป็นแบบอย่างที่ ดีนะครับเดี๋ยวไปเข้าไปดูบรรยากาศร้าน
นี้ร้านจะกำลังเตรียมของอยู่จะ ก็ ปรับปรุงนะครับ อยากจะทำให้เป็นแบบบ้านๆเลยนะครับแบบคือเราจะไม่ทำให้แบบ ให้สวยงามอะไรมากจะทำแบบบ้านๆแล้วก็โต๊ะเก้าอี้เราก็ได้ไม้นะไปซื้อไม้หน้าต่าง
เป็น
แล้วก็ประตู
สไตล์วินเทจ
ครับ
ประตูหน้าต่างเก่าครับท่านผู้ชม
ก็มาแต่ง
เราแบบเรียวๆเลยเนาะวันนี้ไม่มีตัดต่อนะครับ
ครับ
เพราะว่าเนี่ยบรรยากาศร้านแบบเดิมๆแบบบ้านๆเรานะครับ เนี่ย
ตอนนี้เตรียมทำร้านอยู่ ก็ ลักษณะร้านก็จะเหมือนแบบ ทำแบบในประตูทำแบบเคาน์เตอร์นะครับจะเป็นแบบ
เดี๋ยวแป๊บนึงแค่คอยตากล้องแป๊บนึง โอเค ร้านก็จะมีเคาน์เตอร์ตรงโน้นนะ
เคาน์เตอร์น้ำก็ตรงที่ย่างของแล้วก็มีหั่น อันนี้ก็เป็น พวกแก้วพวก วางผัก ให้ลูกค้า
โอเค ให้ลูกค้าได้เลือกว่าเมนูอาหารเราสดเรามีเมนูแบบนี้
ใช่ ใช่ครับเป็นของย่างที่มาวางให้
นะครับ เมนูมีอะไรมั่งคร่าวๆก่อนบอกท่านผู้ชม
ก็จะเป็นพวก ลาบนะครับเป็นพวกลาบแล้วก็เป็นอาหารย่างประเภทของย่างแล้วก็อาหารไทยจีนก็จะมีพวกต้มยำมีอะไรมีครัวด้านในด้วย
นี่มีไทยจีนด้วยท่านผู้ชม
แล้วก็รับทำข้าวกล่องด้วยครับ
ข้าวของด้วย
เพราะว่าในค่ายครับรับทำข้าวกล่องเพื่อที่จะ ส่งเสริมครับเพราะว่าตอนนี้ส่วนมากก็จะทานข้าวกล่องกันเยอะพวกไปฝึกอะไร
อ่าอ่า
นะครับใช้ว่าไม่ต้องไปสั่งข้างนอกเราก็ดูแล
อ่า อ่ารับลูกค้าได้ประมาณกี่ท่านกี่โต๊ะ
ก็ประมาณตอนนี้15โต๊ะครับก็น่าจะ20-30ได้อยู่
สิบ 15 โต๊ะ20-30นะเป็นบรรยากาศ
โต๊ะเราจะล็อกข้างล่างเราจะล็อก ขยับไม่ได้เราจะบังคับให้นั่งได้ 3-4 คน
อ่าอ่า
มันโต๊ะเป็นเก้าอี้ตัวยาว
อ่าอ่า
ข้างบนเราต่อโต๊ะได้
เป็นเลี้ยงสังสรรค์ได้จัดงานเลี้ยงรุ่นได้
ได้ ได้ครับได้
พบปะเพื่อนฝูงครอบครัวก็ได้
ด้านนี้ เป็นโต๊ะที่ขยับได้
ตอนนี้กำลังทำอยู่นะครับท่านผู้ชม
ครับกำลังทำอยู่เป็นโต๊ะที่ต่อได้ขยับได้
ขยายได้มันคือมันดิ้นได้เองนี่ไง
ไม่ครับคือเอามาต่อกันได้ครับแต่ด้านล่างจะตายเลยขยับไม่ได้
อ๋อ อ๋อ เหรอ
นั่งตรงไหนต้องนั่งตรงนั้น
นี่เป็นบานประตูเก่าเนี่ย
บานประตูเก่าครับ
อ่า
บานประตูเก่าทั้งหมดใช้บานประตูไปซื้อเข้ามาบานประตูเก่า
อันนี้เอาไว้ล้วงอะไรเนี่ย
อ๋อมัน modern ครับอันนี้ไว้ตั้งแก้ว
เอา อ๋อดั้งเดิมดั้งเดิม
นะครับ
อันนี้แก้วป๊อกนะมั้ง
แก้วพอ
โอเค
ครับ ในครัวก็จะเป็น นี่ห้องน้ำครับ
ห้องน้ำหญิงชาย
ห้องน้ำจะแยกหญิงชาย
ที่น้ำหญิงชายเดี๋ยวผมขึ้นป้ายไป
อันนี้ก็รีวิวนะรูปภาพเก่า
ก็จะประมาณนี้นะครับห้องน้ำก็แยกชายหญิงให้เรียบร้อย
แยกชายหญิงเรียบร้อยครับ
ก็ประมาณนี้คร่าวๆเนาะ
ครับห้องน้ำ
วันที่12ธันวานี้นะครับ
ครับ
12 ธันวานี้
ห้องครัวก็ด้านใน
ด้านหลังนะครับ ตอนนี้กำลังอยู่ ก็ดูวันนี้ที่มารีวิวก่อนเนี่ยเพราะว่าอยากจะได้รู้เบื้องหน้าเบื้องหลังนะครับในการเตรียมร้านนะครับก็12ธันวานี้นะครับเราก็ได้เจอกันแน่นอน
ครับ ครับ
แต่ของเราน่าจะเป็นวันศุกร์เนาะเพราะว่า
ครับ
รับราชการเหมือนกันก็ได้เป็นวันศุกร์เย็น
ครับได้
เพราะว่าวันเสาร์เนี่ยจะได้พักผ่อน
ได้ครับ
ใช่ไหม ก็ประมาณนี้นะ
ครับผม
มีหมูย่างมีอะไรย่าง
ปกติครับปกติร้านทั่วไปเลย
เหรอ เมนูเป็ดมีไหม
มีครับลาบเป็ดมีปากเป็ดอะไรต้มเป็ดมี
ลาบเป็ดอะที่เด็ดนะชอบ
ครับ ครับ
แล้วก็ปากเป็ด
ใช่
เป็นกับข้าวเป็นกับแกล้มก็ได้นะที่สายดื่มนะครับก็เจอกันได้นะครับที่ร้าน
ลาบบ้านผู้พัน
ลาบบ้านผู้พันชื่อก็บอกแล้วนะครับก็เดี๋ยว
บ้านผู้พัน
เปิดกี่โมงถึงกี่โมง
เปิด10 โมงถึง5 ทุ่มครับ
10 โมงถึง5 ทุ่มนะครับท่านผู้ชมแล้วก็
ครับ
เปิดตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนจันทร์ถึงศุกร์จันทร์เสาร์อาทิตย์มีวันหยุดไหม
จันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับหยุดวันอาทิตย์ครับ
หยุดวันอาทิตย์นะครับท่านผู้ชมถ้าใครจะมาก็สามารถจองล่วงหน้าได้พร้อมให้เบอร์หรือยัง
ครับหยุดวันอาทิตย์ พร้อมครับ
บอกเบอร์ผ่านทางช่องได้เลยครับ
ครับ เบอร์โทรนะ 0822935495 นะครับ
อ่า
เรียนเชิญนะครับถ้าใครสนใจอาหารที่จากฝีมือผู้พันเองที่เคยเป็นเชฟเก่ามาก่อนนะฮะ
อ่า อ่าอ่า
เราจะมาทดลองว่าท่านจะรู้ว่ารสชาติที่ดัดแปลงได้นะครับเรา
อ่า
เราเอาตามใจผู้กินเนาะเราไม่เอาตามใจกุ๊ก
ใช่ ติชมได้ติชมได้เพราะว่ารสชาติเป็นไงเดี๋ยวมาชิมกันดูก่อนวันแรกนะครับ
ครับ
วันพฤหัส
ครับ
ที่ 12 ธันวาคม 2567 นี้นะครับ ลองมาชิมกันดูก่อน
ครับ
นะครับ แล้วก็มาติชมกันดูนะครับ อย่าไปเชื่อเมื่อเรายังไม่ได้ลองมาชิมแต่ผมก็ชิมบ่อยแล้ว
ใช่ใช่ใช่
นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวหาว่าผมเชียร์แต่ว่าท่านผู้ชมลองมาชิมดูใครอยู่ใกล้ที่ลพบุรีหรือผ่านไปผ่านมาทางนี้ก็แวะมาชมได้นะครับรับทำข้าวกล่องด้วยตามเบอร์โทรนี้
ครับ ครับ
โอเค เดี๋ยววันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวลาท่านผู้ชมไปก่อน
ครับผมครับ
เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีนะ เดี๋ยวทางช่องจะมาอีกทีวันเปิดร้าน
ครับได้ครับ
นะครับน่าจะเป็นวันศุกร์เย็นเพราะว่าวันเสาร์จะได้พักผ่อนนะครับ
ครับผม ได้ครับ
โอเคครับ ผมกับเจ้าของร้านนะครับ ผู้พันแก้วก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ